สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับยุนะคะ อยู่ที่ช่องวัยรุ่นนักขายอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีรถสี่ประตูตัวเตี้ยแต่งซิ่งนะคะ มาฝากลูกค้านะคะว่า คันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะ โปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะว่าตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ อ่าเริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าเลยค่ะ ถ้าเป็นฝากระโปรงหน้า โดยปกติจะเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย เพราะว่าคันนี้ก็คือเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้แรปฝากระโปรง เราจัดให้เลยค่ะแรปฝากระโปรงหน้านะคะ ตัวนี้อายุการใช้งานตัวแรปเนี้ยก็คือ สามสี่ ปีใช้ได้นานๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอ่าแล้วก็ตัวนี้ติดตั้งตัวอักษรไททันสปอร์ตสีแดงให้ matching กับตัวนี้พอดีนะคะ ตัวนี้มีกระจังหน้าสีดำแดงตัดพอดีนะคะ ตัวนี้ก็ ดูสปอร์ตสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ โอเคมาด้านล่างกัน ติดตั้งชุดแต่งนะคะ Sport Rider M นะคะ ตัวนี้รอบคันเลยนะคะ อ่าด้านข้างมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็แถมฟรีแม็กแต่งซิ่งขอบ สิบแปด นะคะ เป็นแม็กเวลนะคะ น็อตแดงฝาครอบเบรกแดงนะคะ สวยงามเลย นะคะ ด้านข้างติดตั้งคิ้วกันสาดให้ทุกคันค่ะ สำหรับรถที่ออกกับยุนะคะ ติดตั้งคิ้วกันสาดแล้วก็ตัวนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ ฟิล์มมีการรับประกัน เจ็ด ปีนะคะ เป็นของเซรามิกกาเซียของอเมริกานะคะ ป้องกัน ยู วี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มาชมกันเลยค่ะ ต่อเลย อ่าอันนี้สเกิร์ตด้านข้างเลย มาถึงซุ้มล้อด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็แม็กด้านหลัง อ่า แล้วก็ มาชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ตัดดำขาวนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยก็คือไม่มี บันได บันไดขึ้นด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็เราใส่สเกิร์ตให้แบบ เข้ากันนะคะ อ่าอันนี้ใส่สเกิร์ตรอบคันให้นะคะ โอเค แล้วก็ด้านบนนะคะ มีสปอยเลอร์หลังให้ แถมกระบะ liner ให้ แถมนะคะ แถมเลยทุกอย่างที่ลูกค้าดูเมื่อกี้คือแถมทั้งหมดเลยนะคะ อ่ามาดูภายในภายในลูกค้าไม่ได้เน้นตกแต่งอะไรเยอะค่ะคันนี้ ภายในก็ติดตั้งกล้องให้นะคะ ติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถให้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหน้าจอของสี่ประตูตัวเตี้ยนะคะ เป็นจอเดิมๆให้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ได้เน้นออปชันอะไรภายในมากมายนะคะ ซึ่งถ้าเป็นกลุ่มลูกค้า สายซิ่งแบบนี้เขาก็จะเน้นแบบใช้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะภายใน โอเค เรามาดูโปรโมชั่นกันนะคะ ว่าลูกค้าใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้ารับไปเลยค่ะ แม็ก อ่า แม็กซิ่งขอบ สิบแปด สามารถเลือกลายได้ด้วยนะคะ แม็ก แล้วก็ชุดสเกิร์ตรอบคันลูกค้าได้รับฟรีนะคะ ตัวนี้แถมใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าออกรถได้เลยนะคะ ผ่อนงวดละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถ inbox สอบถามเข้ามาได้นะคะ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือลูกค้าต้องการสั่งจองด่วนก็สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ยุโดยตรงนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ยุก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ